สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองบาวาที่นะครับพาพี่พาน้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม มาเปิดราคาหน้าคอกนะครับผมถือว่าเป็น คอกใหญ่ในรอบหลายเดือนเลยนะครับที่บาวาที่มาเยี่ยมมาเยือนนะครับผมคอกเพิ่นนะครับผมแล้วก็ ในอดีตก็เคยมาแล้วนะครับหลายๆก้อนนี่ก็เคยมาเยี่ยมนะครับผมหลายท่านที่เคยได้งัวนำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมก็ถือว่าหลายท่านนะครับวันนี้มีงามๆนะครับผมอยู่ในคอกในฟาร์มเพิ่นผ่านมาเกือบ จะเครื่องปีแล้วนะครับบ่ได้มานะครับมาเยี่ยมมายามตัวนี้งัวเพิ่นถือว่าพัฒนาไปหลายนะครับจากเคยมาเบิ่งลูกผสมจ้อยๆมีเขาซุมื้อนี้หัวโล้นนะครับผมเกือบ 70% ของคอกเลยนะครับผมถือว่าเป็นการเลี้ยงงัวถือว่าเป็นการพัฒนาได้ น่าสนใจอีกคอกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไป หูจักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผมสวัสดีครับผม นะครับแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
เอกโฟวินฟาร์มครับผม
นะครับพี่เอกเนาะ
ครับผม
โฟวินฟาร์ม
แมนครับผม
นะครับโฟวินฟาร์มนะครับผม
เปลี่ยนชื่อฟาร์มใหม่ยังไงครับ
เอานะครับซื้อฟาร์มใหม่นะครับผม
ครับผม
เอาตั้งแล้วนะครับเพิ่นมีแบรนด์มีโลโก้เป็นของเจ้าของกันเด้อครับพี่น้องส่งจดฟาร์มแล้วเอานะครับฟาร์มอยู่บ้านใดอำเภอใดก็ครับ
แมนครับ บ้านวังมวยครับ
บ้านวังมวยนะครับ
ตำบลวังสามัคคี
ตำบลวังสามัคคี
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีงัวตอนนี้อยู่ในคอกมีจักตัวแต่นับไว้นี่ทั้งเบิด
ร้อยเอ็ดครับผม 30 กว่าตัวนะครับ
30 กว่าตัวพี่น้องบอกเลยว่า30 กว่าตัวมีแต่ที่เด็ดนะครับผม นะครับผู้ใดกระเป๋าหนักกระเป๋าตุงนะครับเตรียมเลยนะครับผู้ใดกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับมีหลากหลายราคาไล่ไปตั้งแต่ราคาประหยัดจนไปฮอดราคาเกรดพันธุกรรมดีๆนะครับงัวแดงงัวเท่างัวโบดมีครบงัวทองนะครับงัวน้อยแม่สาวก็มี
30,000 กว่า
นะครับผมเดี๋ยวไป เยี่ยมไปชมกันเลยนะครับมื้อนี้ นะครับมื้อนี้เปิดราคาหน้าคอกงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศในคอกในฟาร์มสะก่อนนะครับเดี๋ยวจังไป
ยืน
ฟังราคากันแต่ละตัวนะครับเบิ่งครับพี่น้องงัวเท่านะครับงัวแม่แดงหนาๆครับพี่น้องลึกๆนะครับหรือมักแดงสูงใหญ่นะครับเกรดเลือดร้อยพุ่นละพี่น้อง นะครับ พูนครับพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นก็มีอยู่ในคอกทัดกันไปอีกก็มีครับพี่น้อง30ตัวมื้อนี้เอาเดี๋ยวไป
ยืนใบเตย
หูจักกันแต่ละตัวกันเลยครับผมเอานะครับตัวที่แรกนะครับผมชื่อว่าไงครับน้องยังครับนี่
แรก ใบตองครับ
น้องใบตองนะครับผมอันนี้ลูก
ลูกผสมครับ
ผสมเนาะ
ลูกโกเฮงครับ
นะครับ โกเฮง แบรนด์ยังก็ครับนี่มีตัวยังแน่กันนี่
ไอ้เลขที่ครับตัว W ครับผม
อ้าวครับ CW ด้วยครับพี่น้องนะครับ
ครับผม 01
หมายเลข1เลยครับ
ครับผม
01นะครับ F1 จดได้ใบแล้วเนาะ
แม่นครับ
ได้ใบเพชรแล้วนะครับเป็นแบรนด์ของฟาร์มเพิ่นเองด้วยครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
นะครับโฟวิวนะครับผม C แล้วก็
ครับผมโฟวีฟาร์ม
W นะครับ
ครับผม
01นะครับ F1 นะครับเลข1ขาหน้า
ครับผม
นะครับ140บวกมา
ครับ
ส่วนสูง
ประมาณนี้แหละครับ
ผสมไปครับตัวนี้
ผสมเลยพี่
ผสมตัวใดไป
ผสม KF31 ครับ
ใส่ KF31 นะครับผมอันนี้สาวทองแรกเด้อพี่น้องผ่านจักรอบแล้ว
มันได้สีได้เขา3 เดือนแล้วครับ
อาจจะเข้า3 เดือนแล้วนะครับผมตัวนี้ราคาเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
แต่ว่าท่านตรวจทอง เปิดร้านคอกไส้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้หนาคอกเนาะมาเบิ่งสักก้อนหนาคอกเดี๋ยวมาฟังราคาน้ำเพลินนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอาหนาคอกนะครับ งวดทองเด้อพี่น้องนะครับไผมัก โบดนะครับผมบอกแล้วว่าคลิปหูพี่น้อง นี่แหละคือเสน่ห์ของเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งหน้าตรงนะครับ เบิ่งคลิปหูพี่น้อง คลิปหูหนางามครับพี่น้องเบิ่งครับให้เบิ่งนะครับนี่นะครับเบิ่งครับ คลิปหูหนาหน้ามีเหลี่ยมนี่คือ
เอาตัวนี้ก่อนเลยมันจะไปถ่ายคลิปที่มันเห็นคลิป
เอกลักษณ์ของงัวโบดนะครับเสน่ห์ที่กำลัง มีคนหลายคนนะครับนำหา
02 เลยเหรอ
นะครับ เป็นลูกผสมที่ครบเครื่องอีดีครับแม่นี่นะครับราคาหนาคอกนะพี่น้องราคางัวทองเนาะ
ครับผม
นะครับราคางัวทองหนาคอกตัวนี้นะตัวใดสิเพิ่นสิเว้าเพิ่นก็จะเว้าราคานะครับอันนี้เอาความพอใจของ
เอาตัวนี้ไล่
เจ้าของเอาตัวที่
ตัวนี้มันเด็กมากก่อน
2นะครับผม
ครับผม
ตัวที่2น้องหยังก็ครับตัวที่2นี่
ใบเตยครับ
น้องใบเตยนะครับลูกพ่อได้ครับ
DB 1/211ครับ
DB
ครับผม
1/211นะครับผม อายุจักปีแล้วครับ
ขวบ2พฤศจิกาเมื่อกี้นะครับ
ขวบกับอีก2พฤศจิกานะครับผม เอานะครับ เอานะครับ DB ส่วนสูง150บวกครับตัวนี้
ครับผม
นะครับ150บวกพี่น้องแดงงามอีหลีนะครับถือแดดแดงจนแสบตาพี่น้องบ่แดงแต่เขียวนะ
ครับผม
เอานะครับส่วนสูง150 DB จด F ไปครับตัวนี้
ได้ใบแล้วครับไอ้
ได้ใบแล้วเนาะนะครับจด
02ครับ
F แล้วเป็นงวดสาวด้วยครับพี่น้องงวดสาว นะครับเบิ้งโบดนะครับหน้าขาคอขาดำนะครับเขาครบเครื่องเลยเครื่องดำนะครับ F1 นะครับ CW นะครับ02หมายเลข 2ของฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้กำลังเห็ดงัว F นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ไปนํนะครับ F1 นะครับผมหมายเลข 1 เนาะ
F1 ครับครับผม
อันนี้02ก็คือเป็นตัวที่2ของฟาร์มที่เพิ่นจดมานะครับอันนี้ก็เป็นโลโก้ฟาร์มเพิ่นเนาะเลข CW นะครับเอาตัวนี้ผสมไปครับ
ผสมเลย
ผสมแล้วเนาะ
ครับผมมัน
นะครับราคาเปิดไว้หลายปานไหน
เปิดไว้หน้าคอครับตัวนี้2ตัวนี้
สองตัวนี่นาคอกเนาะ
ครับผม
นะครับมาพูดมาคุยมาเห็นงัวซะก่อนเพิ่นจังสิเว้าราคาสู่ฟังหรือไผโทรมา เบอร์โทรนะครับผม นะครับเอาเบอร์โทรต้นคลิปนะครับพี่น้องอยากจะจดไว้ซะก่อนนะครับผมฝากเบอร์จังน้อยนะครับ
093
093
503
503
8578
8578 นะครับผมเบอร์นี้ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปฟังอีกรอบนึงนะครับผม
ครับผม ครับผม
เอาตัวนี้ราคาหนาคอกนะครับเอาเบิ้งตัวที่3ของเพิ่น
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้
เอาครับ
03ครับตัวนี้
4 wheel
ครับผม
03นะครับหมายเลข F1 นะครับ
ครับผม
เอาน้องยังครับนี่ซื้อวางได้ครับ
น้องไหน น้องดาวครับ
น้องดาวนะครับผมเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสติงเล่ครับพี่
สติงเล่201นะครับพี่น้อง
แต่ว่าส่งเอกสาร
นะครับงัวสีแดงลึกนะครับผมงัวสีแดงลึกนะครับ
ผมมีครับ ครับผม
แดงลำโตลึกสะดือ นะครับผมกระชับดีนะครับเชื่อง เอาสีแดงเข้มเม็ดบักขามนะครับตัวจริงนะพี่น้อง นะครับเบื้องไทย
ไทยดีครับ
นะครับ ไทยหนากว้างเลยครับพี่น้องไทยกว้างนะครับ ถือว่าเป็นงัวไทยกว้างนะครับผมเอามองได้ก็มองเสียพี่น้องเบื้องว่าปลายหางมันไปยังก่อนมึงนี่
ปลายหางอยากแซมแน่ครับผม
เอาให้พี่น้องเบื้องจังน้อยนะครับมันเป็นแซมนะพี่น้อง
นี่ครับ
แซมขนนะครับพี่น้องไม่ได้ขาวผมนะครับเอาแซมขาวเนาะนะครับเอาราคาเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้12ไง
เปิดไว้120,000เนาะ
ครับผม
120,000 F1 ใบเพชรมี
ครับผม
ใบเพชรมีนะครับส่วนสูงอยู่140เด้อพี่น้อง
140บวก
140บวกนะครับผมเอาไปแล้ว3ตัวพี่น้องนะครับที่เด็ดของขอกของฟาร์มเพิ่น นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งมีตัวใดอีกครับผม เอาตัวนี้เป็น
ตัว หมูตุ๋นครับลูกผสม
นะครับลูกผสมแม่หมูตุนบ่ทันได้จดเนาะ
ครับผม
บ่ทันได้จดนะครับใส่ลูกไส้เพิ่นเอามาเบิ้งนะครับ
ตัวแม่นี่ที่เปิดตะลูก
เอามาเบิ้งที่เด็ดนี่ครับลูกไส้เพิ่นนะครับแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับอันนี้ลูกเพิ่นลูกพ่อได้ครับนี่
KF31 ครับ
เอาลูก KF31 นะครับ KF31 นะครับ เอาซื้อว่าผู้เบ้านี่ซื้อว่าไงก่อน
ลีโอครับ
น้องลีโอนะครับลูก
ครับผม
KF31 เจ้าเดือนละครับ
6 เดือนเลย
6 เดือน
ครับผม
นะครับ6 เดือน ลูก KF31 นะครับเอาไข่ดำเด้อพี่น้องนะครับคอขาหลัง
หนาเปิดครับ
องศาขาดีนะครับเอา เย็นดีๆลูกเย็นดีๆแล้ว
ขาเด้อ
นะครับ
บ่ยังมาได้
เอาลึงก็ถือว่า ตำแหน่งลึงก็ดีเนาะเป็นพอพันธุ์ได้ นะครับตะหนอกเบื้องต่างข้อพี่น้อง <laughs> เอาให้เบื้องหน้าเบื้องต่างข้อจังหน่อยนะครับ เอาราคาเบาเรื่องลูกก่อนเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่าสิบ่เปิดแม่สิเอาไว้ให้ผสมพันธุ์ติดซะก่อน
ครับ ครับ
เอาแต่ลูกเปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิด65ครับ
แต่ลูกเปิดไว้ 65,000 เด้อครับพี่น้อง65ผู้ใดหายเอาพอพันธุ์ไปเป็นงัวอนาคตโค้มโตเนาะเหตุพอพันธุ์โค้มโตได้สายพอนอกนะครับ
ครับ
KF31 นะครับโบดครบเครื่องนะพี่น้องนะครับโบดครบเครื่องเลย
แม่ลูก
นะครับตัวนี้นิสัยเชื่องดีนะครับจักน้อยก็ยานมแล้ว
ครับ
เพิ่นว่าจะเริ่มยานมอันนี้แม่ของเพิ่นนะครับ
แม่กับไปน้ำกันก็ได้ครับบ่ยาก
นี่ แม่ 150นะครับผู้ใดมักอยากเมาคู่ก็ได้แต่ว่าคันสิเอาลูกก็ได้เลยเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับแม่ก็สิบอกราคาติดทองเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับ หลายไปไหนแม่เอาทองมองสีขาย
แม่ลูกไปน้ำกันกับ19ไร
เอาแม่ลูกสิไปน้ำกันคือ19 นะครับใครจะจับแยกก็ได้เนาะ
แม่นครับ ครับผม
เอานะครับตีราคาลูกออกไปที่เหลือก็เป็นของแม่เบิดนะครับเอาสำหรับผู้มักลูกคือมักแม่ก็จังมาเว้ากันนะพี่น้องนะครับ19เด้อพี่น้อง
แม่นครับ ครับ ครับ
นะครับเปิดคู่แม่ลูกนะครับ
ลูกแรกครับ
เอาลูกตัวที่แรกนะครับ2ในท้องนะครับตัวนี้ผสมตัวใดไว้
KF31 เฮือครับ
KF31 คือเก่านะครับใส่พอเก่า
ครับผม
นะครับนิสัยเชื่องดี
ครับ
นะครับ เอางามอยู่พี่น้องนะครับ เอา นะครับเบิ้งตัวที่เท่าไหร่แล้วครับนี่ตัวที่5แล้ว
นะฮะตัวนี้ใบยก
ตัวที่6นะครับอันนี้แม่ใบยกนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นจูงออกมาให้เบิ้งพี่น้องนะครับโอ้ตัวนี้สูงพี่น้อง160บวก
160ครับผมวัดละ
160บวกวัดแล้วนะครับหัวโลน
ครับผม
นะครับสูงใหญ่เลย เอายืนเฉยๆลูกสวยๆเร็ว พี่น้องไม่ต้องห่วงครับตัวนี้สูงใหญ่อีหลีนะครับ ผู้ กำลังหาง่วงงามนะครับยืนยกงามๆตัวนี้ผสมพอได้ไหมครับ
กาเลสครับ
กาเลต
K68
KF68 นะครับผมของวิไลฟาร์ม
ครับผม ครับผม
ผ่านจากรอบแล้วครับจักเดือนแล้ว
ท้อง4 เดือนกว่าแล้วครับตัวท้องแหละ
ท้อง 4 เดือนกว่าตัวนี้ประกันท้องให้เด้อพี่น้องนะครับ 4 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยตัวนี้ประกันให้
ครับผม
นะครับเราประกันให้สาวท้องแรกด้วยเนาะ
แม่นครับ
เอาสาวท้องแรกเด้อพี่น้องนะครับสาวท้องแรก สำหรับผู้กำลังหางัวทองไปเลี้ยงนะครับไม่ต้องใส่เวลาเลี้ยงโดน4 เดือนแล้วบวกไปอีกจัก5 เดือนก็ได้คลอดแล้ว
ครับผม
นะครับสูงใหญ่160นะครับมักแม่โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับ เบื้องหน้าตรง
ตัวนี้เป็นลูกสาว DB21 ครับไป
เป็นลูกสาวของมิสเตอร์ดีบี
แม่นครับ
นะครับ
1/211
1/211นะครับลูกสาวดีบีนะครับ
ครับ
พ่อนอกนะครับ สายนอกทั้งสายนะพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับทั้งในทองแล้วก็โตที่เป็นพ่อของเพิ่นนะครับ เอาราคาพี่น้องอยากฟังแล้วงามปะนี่เท่าไหร่ก็มองเปิดปะนี่
ผมเปิดไว้20เลย
เปิดไว้200,000เนาะ
ครับผม
เปิดไว้20นั่นก็คือ200,000นะพี่น้อง
มักกะมาต่อเอาครับ
นะครับผมมักกับมาต่อรองเอานะครับพี่น้อง สูงใหญ่ที่เด็ดนะครับราคาห้อง
ครับผม
มีรถส่งอยู่เนาะ
แม่นครับตัวนี้มีนมติงได้
มองได้ครับ
นมติงครับ
ใส่เอาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
นี่
ติ้งใหญ่ไปไหน อุ้ยหน่อยๆนึงพี่น้องนะครับ
ครับผม
ซ้ำผมในเม็ดบักขามนี่เนาะ
ครับ
น้อยๆนะครับบ่มีผลแน่นอนครับพี่น้อง เอายางหน่อยหัดออกก็ได้
ต้องบอก
เผลอๆผมก็เป็นผมจะเอาหมอมาจี้ออกนะครับ แต่สำหรับผู้ บ่ถือสาก็แล้วไปนะครับแต่สำหรับผมก็บ่ถือหรอกแต่ว่าคันผู้ถือกับบ่ยากครับหมอเขามาตัดออกเอาไฟจี้จบนะครับผม เอาราคา
ครับผม
200,000นะครับแม่นี่ส่งไกลฮอดไสก่อนทั่วประเทศได้บ่
ทั่วประเทศส่งฟรี100 โลครับ
เอาส่งฟรี100 โลนะครับที่เหลือบอกเรื่องราคา
ครับผม ครับผม
เอานะครับ100 โลนะครับในเขตนะครับส่งฟรีให้นะครับที่เหลือบวกไปกิโลละ15
ครับผม
บาทได้พี่น้อง
ครับผมก็ถือใจส่งฟรีไอ้
การขนส่งงัวนะครับกิโลละ15 บาทมาตรฐาน
ครับก็ถือใจส่งฟรีครับบ่ยาก
นะครับ เอาใจส่งไข่ฟรีนะครับเป็นว่า
แม่นครับผม
ตัวนี้ตัวท้องแล้วนะครับโอ้ยงามงามพี่น้อง นะครับคนมาไทยเห็นตัวจริงก็งามนะครับเอานะครับมาเบิ่งน้องบดๆจักหน่อยนะครับพี่น้องว่าโอ้ยงัวแดง แรงผวดสู่ราคาบ่ไหวนี่ครับงัวเท่าก็มี
ครับผม
นะครับเพิ่นมีให้ครบเครื่องนะครับน้องยังก็ครับนี่
น้องวินซื้ออย่างน้อวิน
เอาน้องนี่ซื้อวางได้ก่อนสีเท่าๆนี่
ไข่มุกครับ
น้องไข่มุกนะครับเอาน้องไข่มุก
แม่นครับ
<coughs> ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกพอเฮลิเคนครับ
ลูกเฮอริเคนนะครับ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับอายุ
11 เดือนครับ
ใช่ครับ
11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับลูกสาวเฮอริเคนนะครับ11
แม่นครับ
เดือน
ย่อ
เอาให้เจ้าของคนมาจูงไว้นี่ไหมเจ้าของมาจับให้พ่อหน่อยเร็ว
อยู่แล้วครับ
เอายืนแล้วยืนแล้วโอเคอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับ เอาโอ้เจ้าของบ่ได้มาเข่ากล้องเลยลูกไส้นี่ครับงวดลูกไส้เพิ่นนะครับ
แม่นครับ
ก่อนเพิ่นสิเปิดราคามันก็ถามลูกกันเด้อย่านลูกเครียดนะย่านบ่กินข้าวแลงน้ำนะครับในลูกสิบ่กินข้าวแลงเอา F1 นะครับล่อใบเนาะ
ครับผม แม่นครับรอไปครับ
ล่อใบนะครับ F1 11 เดือนแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกมิสเตอร์เฮอริเคน นะครับเอาราคาเปิดแล้วบัดที่นี่
เปิดไป69ครับ
เปิดไป69นี่ครับราคางวดเท่า
แข่งขานะ
ส่วนสูง135
35บวกครับ
135บวกนะครับผม135บวกพี่น้องโอ้งามครับตัวนี้สำหรับผู้มักงวดเท่าบ่ซีเรียสเรื่องสีราคาก็ถือว่าพ่อฟังกับล่ำเย่าดีครับพี่น้อง นะครับเบิ้ง หมายเลข05ได้พี่น้องนะครับ05เบอร์ของฟาร์มเพิ่น นะครับ เบิ้งรอบตัวจังหน่อยนะครับ เอา69ราคาห้องเนี่ยว่าสิหลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับเอ๊ะผมเห็นสาวหน่อยตัวนี้นี่ผมขามไปบ้างหัน นะครับผมเห็นสาวหน่อยตัวนี้ก้อนที่ขามไป เอานี่ครับสาวหน่อยลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกไอ้ พริกแดงครับ
พริกแดงนะครับตัวนี้พันเปิดได้พี่น้อง
ตัวนี้เพิ่น แมนครับผม
นะครับอันนี้เป็นง้วน้องไส้เพิ่นว่าบ่กล้าเปิดเดี๋ยวน้องที่เครียดให้เพิ่นว่า
แมนครับ
เอามาเลี้ยงไว้น้ำกันนะครับลูกพริกแดง SK 581จักเดือนละครับ
แมน ตัวนี้อัน10 เดือนครับ
10 เดือนนะครับบวชดีครับตัวนี้
แข้งขาดีครับ
ลูก 581ครับพี่น้องเบิ้งตะหนอกมาทางพอเลยครับตะหนอกงามคือพอเลยนะครับ SK 581นะครับให้เบิ้งงามๆครับพี่น้อง นะครับ
เปิดให้เพิ่นบ่ได้ครับเพิ่นสิเครียด
เปิดมาได้นะครับน้องไส้ว่าตัวนี้เสียขอเก็บไปก่อน <laughs> เพิ่นมีอยู่2ตัวว่าสาวเพิ่นว่าสิขอเก็บเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งของเพิ่นนะครับตัวนี้เพิ่นก็ว่าเก็บคือกัน ครับมาเบิ่ง
ลูกสาวซีไว้ครับตัวนี้
น้องกาแฟลูก CY 096 นะครับเบิ่ง
ครับผม
นะครับพี่น้อง ครับ ออกดำบดเนาะบ้านเฮาเอิ้นสีเปลือกตาล
ครับ
นะครับ
สีบุกตาลทุกว่ะ
สีเปลือกตาลนะครับผมตาลสุกนะครับจักเดือนละครับอายุ
16 17 เดือนแล้วครับ
ลำยาวเส้นหลังตรงพี่น้อง
ครับผม
เอานะครับ
04 F1 ครับตัวนี้
04 F1 นะครับผมตัวนี้ก็ ยังไม่ทันได้บอกราคาเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ยังเอาอยากเก็บไว้พัฒนาต่อนะครับผม
แมนครับ
แบ่งไปกับบ่เหลือง่วงง่ามไว้ในคอกนะครับผมตัวใดแบ่งได้ก็แบ่งนะครับตัวใดอยากเก็บเพิ่นก็มีตัวรัก นะครับตัวหักอยู่ในคอกเพิ่นนะครับ ก็ถือใจก็แบ่งมาพ่อ ไม่คือว่าจังซั่น <laughs> เอาผู้ใด
ถึงใจกับแบงค์ครับ
กล้าสวก็โทรมาถามมาเด้อพี่น้องนะครับแต่เพิ่นมาเปิดออกช่องผมนะครับโทรมาถามเพิ่นเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มที่เหลือครับนอนเต็มอยู่เนี่ยพี่น้อง
ครับผม
เอาขยับลงมาราคา นักใบสบายกระเป๋าลงมาจักหน่อยนะครับเมื่อกี้เปิดแรงๆ
ตัวนี้ก่อนเลย
ผู้ชมมาหอดกลางคลิป เอาตัวก้อนนะครับเอาลูกเอาตัวแรกก่อน
ตัวนี้69ครับตัวนี้
ตัวนี้ 69,000ลูกพอได้ครับตัวนี้
แม่นครับผม ตัวนี้ลูกที่ไหว้บ่มีเอกสารครับ
ผมมีเอกสารเนาะลูก CY 096อายุจักเดือนครับตัวนี้
ครับผม แม่นครับ ตัวนี้12 เดือนครับ
กล้ามเนื้อไหม ดากจนปูดออกพี่น้อง เอานะครับส่วนสูงก็ขึ้นไป130แล้วพี่น้อง
ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่ครับ
69ไว้
69,000 นะครับตัวนี้69,000งามอยู่ครับตัวนี้เห็ดเขาแล้วเนาะ
ครับผม แม่นครับ
เห็ดเขาเรียบร้อยแล้ว69,000โบดนะครับครบเครื่อง นะครับ 69,000นะครับเอาตัวนี้เลยครับตัวน้อยเด้
ตัว ตัวน้อยเปิดไว้ที่12ครับ
42,000 นะครับ
หัวโลนธรรมชาติ
โลนธรรมชาติตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเด้อครับตัวนี้อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับสำหรับผู้ชมคลิปนะครับผมมี เวลากับมาเบิ่งอยู่หน้าคอกได้นะครับเบิ่งคลิปอาจจะยังบ่ทันได้เห็นตัวจริงชัดเจนปานใดนะครับ
ครับผม
มีเวลามาเบิ่งเอานะครับเบิ่งคลิปแล้ว
โหลนธรรมชาติ
สุดยอดเลยครับพี่น้องคอกนี่ที่เด็ดนะครับ
วิ่นไปได้ตัวนั้นมาไปอีข้อไล่ไปดึงเสีย
เอานะครับ
ฟ้ามาไป
เอา2ตัวนะครับงัวสาว
ครับผม
ตัวต่อไปครับผมแม่ขาวนี่เด้
โอ้ตัวนี้เปิดไว้59,000ไอ้
59,000นะครับผมเป็นงัวขาวนะครับ
ตัวนี้ ลูกง้อกลมครับ
59ลูกสายกลมเนาะเป็นงัวพอพันธุ์บราห์มันร้อยกลมนะครับจักเดือนแล้วอายุ
แม่นครับผม ตัวเนื้อ ตัวนี้10 เดือนครับ
10 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับอายุ10 เดือนนั่นแหละพี่น้องนะครับแม่สาวส่วนสูงก็อายุ125บวกเกือบ30พูนละพี่น้องนะครับ25บวกเกือบ30นะครับ
ครับ
เอานี่ กลมนะครับ เครื่องชมพู่เนาะ
ครับเครื่องแดงครับ
เครื่องแดงมาเท่าเอิญเครื่องแดงนะครับ
จิ้มดำ
ก็มีดำดำแล้วก็มีแดงปนเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าบ่ได้แดงจ๋านะครับผม
ครับ
หนาดีเลยครับลุงเอาเพิ่นเลี้ยงนี่อ้วนนี่ลีพี่น้องนะครับเอ้าแม่นี่เลยครับ
แม่นี่เปิดไว้49ครับหูมันแดง
49งูขาดนะครับ
ครับผม
49,000งัวสาวบ้านเด็กผสมเนาะ
แม่นครับ
อายุพ่อ2 ปีไป
18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับส่วนสูงอยู่140บวกได้พี่น้อง
แม่นครับ
นะครับตัวนี้140บวกแม่แดงนี่แหละครับ ไปหูขาดนะครับผมแต่ว่าอย่างอื่นปกติดีนะครับอย่างอื่นขันมีตำหนิคือเพิ่นชัดเจนอยู่แล้วครับข้อนี้เพิ่นบอกให้ชัดเจนเลยนะครับตำหนิมองใดซี่ชัดเจนนะครับแม่บดนี่นะครับ
ครับผม แม่โบดบ่ท่านในว่าดอกไอ้
แม่บดนี่
แม่นครับ
บ่ทันได้ว่าเนาะ
ครับมันมีตำหนิครับ
ตัวนี้มีตำหนินะครับอยากให้เลี้ยงสักก่อนเพิ่นว่า
แม่นครับ ครับผม
เอานะครับตัวนี้มองใดตัวนี้
ขายักษ์ครับ
ขายักษ์นะครับผมผู้ใดมีหมอพาขาเอาไปพาเอาครับพี่น้องขันอยากได้น้ำเพิ่น
เอาง่ายเลยครับ ที่มันไว้
ขายักษ์
ครับผม
<laughs> เอาแม่นั่นออกมานะครับแม่หัวโล้นนั่นแม่นบ่ เอาแม่หัวโล้นเดี๋ยวเพิ่นไล่ออกมาให้เบิ่งนะครับแม่หัวโล้นเชือกอยู่ทางพี่
แม่หัวโล้น บ่ได้ดอกไอ้
เอาแม่หัวโล้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวแองไปเบิ่งก็ได้ครับแม่หัวโล้น
เบอร์55นะครับ
แม่หัวโล้นเบอร์55
ครับมันเพิ่งผสมครับบ่ท่านเลยบ่ท่านได้ว่ามัน
ครับ เอามาเบิ่งแม่หัวโล้นนะครับอันนี้มีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
ลูกแรกขายไปแล้วครับ
ลูกแรกขายไปตัวผู้ตัวแม่
แม่ตัวแม่ครับ
เอานะครับเหลือแม่นี่อยู่เท่าไหร่ครับ
เล่นบ่ท่านได้ว่าครับว่านาคอกไรว่านาคอกเหรอครับ
ว่าได้ว่าบ่ ว่านาคอกผสมพ่อได้ไว้
จำหมดเทียบ31นี่แหละครับ
KF31 เนาะ
แม่นครับ
นะครับผ่านรอบไป
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบเลยเนาะ
แม่น
นะครับผ่านรอบแล้วครับพี่น้องนะครับเอาเหลือตัวใดอีกครับอันนี้
เหลือโต๊ะหล่นกับโต๊ะแม่สาวหลาย
อ๋อตัวหล่นกับตัวแม่สาวเนาะ
แม่นครับ
นะครับอีนั่งเสียกยาวๆนี่เด้
โอ้ยังอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเบิ่งราคาบาทก่อน
เสียกยาวๆนี่ นะครับ
49ครับ
49,000นั่นตัวน้องพี่น้องย่างไปนั่นเครื่องชมพู่
แม่ นครับ เครื่องยกผู้ครับ
นะครับ งัวแดงเครื่องชมพู่อายุจักเดือนก่อนครับ
13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับบ่ค่อยนิ่งมาได้นะบ่ให้ผมทายเลย
เห็ดเขาไหมครับไอ้
เห็ดเขาไม่ย่านคน นะครับ ส่วนสูงขึ้นไป130
35ได้อยู่ครับ
35ได้นะครับผมเบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้แหละนี่แหละตัวนี้แหละครับ เท่าไหร่ครับราคาตัวนี้
49ไอ้
49แม่แดงนี่เนี่ย
แม่แดงเพิ่งผสมพานรอบครับยังว่าท่านเนี่ย
พึ่งผสมพันธุ์รอบพอได
แม่นครับ พอใดผมก็จำบ่ได้ครับมีใบ
มีใบอยู่เนาะ ผสมหลอดเนาะ
มีครับ แม่นครับผม
เอานะครับผ่านรอบหนึ่งคติดทองราคาเท่าไหร่พ่อ
ติดข้องก็ที่60,000กว่าได้
60,000นะครับผมคติดทองนะครับผม60,000ต้นๆนี่แหละครับพี่น้องสาวทองแรกนี่เนาะ
บอครับแยกลูกแม่
โอ้อ๋อแยกลูกมานะครับแยกลูกมาลูกแรกนี่เนาะแยกมา
ครับ แม่นครับ
สูงประมาณ145ครับแม่นี่นะครับเพิ่นผสมหลอดไว้มีใบมีหลอดครบนะครับเพิ่น
แม่นครับ
จำใบไม่ได้นะครับ สติงเล่บอกว่าสติงเล่201นะครับเอามาเบิ้งตัวนี้เป็นงัว แดงนะครับผม
ครับผม
ต่างมีไล่นะครับผมเอาชัดเจนแม่สาวลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ต่างมีไล่ ลูกซีไว้ครับ
CY096 อายุกี่เดือนนะครับ
15 เดือน
15 เดือนนะครับพี่น้องเอานะครับจัดขาเรายืนยิงหน่อยนะ ยืนดีๆลูกเร็วยืนดียับไป
มันไม่อยู่ครับไม่อยู่
เอาไม่อยู่ ยืนสวยครับผม เอาส่วนสูง140ได้พี่น้อง นะครับตัวนี้ลูก
40
CY096 หางยาวสีแดงเข้มเม็ดบักขามครับมีหมองเดียวคือต่างข้อ
140 บวกครับ ครับผม ครับผม
นะครับมีลายนะครับเปิดจักบาทครับตัวนี้
เปิด69ครับ
69,000นะครับงัวสาวอยู่คอกเกินแต่ละตัวนี่ราคาถือว่าพ่อฟังในเรื่องของคุณภาพนะครับติดโบส เอาเส้นหลังดีพี่น้องนะครับกล้ามเนื้อหางผัวงาม นะครับคอขาดำแดงเข้มนะครับ เอาสำหรับผู้มักนะครับ69เนาะ
ครับผม
ราคาห้องนะครับเอาเบิดไปครับผมมีซุ้มอยู่ในคอกเนาะ
นี่นุขอครับหาตัว
เอาในคอกเดี๋ยวยางไปเบิ้งซุ้มอยู่ในคอกครับผม นะครับมาเบิ้งกลุ่มงัวสาวนะครับผมมาเบิ้งกลุ่มงัวสาวเมื่อกี้เบิ้งหลายแล้วพี่น้องนะครับวันนี้เขามาคอกข้างในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอัดอาหารนะครับผมกลุ่มอัดอาหารบ่ได้ปล่อยแปลง นะครับเอาเบิ้งตัวที่แรกนะครับเอาตัวน้อยๆนี่ก้อนนี่
ตัวนี้ลูกสาวเล่นนอนครับ
ลูกเล่นนอน TK009
แต่ว่า แม่นครับใบบ่มีหรอก
ใบบ่มีเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับอายุ
9 เดือนครับ
9 เดือน
เป็นหางหน่อย
นะครับผม9 เดือนส่วนสูงอยู่120บวกอยู่
ครับ25 บวกครับ
นะครับ 20 25ประมาณนี้
ครับผม
นะครับผมงัวสาวนะครับพี่น้องนะครับตัวน้อยนี่ราคาเท่าไรครับตัวน้อยนี่
42ครับ
42,000นะครับโบดดีเนาะ
ครับผมปวดเข็มเลยครับ
42,000นะครับเอาโบดดีนะครับตัวนี้ เอานะครับ
แข้งขาดี
เอาตัวนี้เลยครับผม
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับ
ลูก CY จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับ CY096 ส่วนสูงอยู่130นะครับประมาณอ๋อหนาลึกดีนะครับเอาแข้งขาดีหางเง่าเนาะ
แม่น ครับผม ครับผม หางยาวครับ
นะครับเอาราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้69ครับไอ้
69นะครับผมราคา 69,000นะครับตัวนี้ 69,000ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับ เอาเบิ้งถ่ายเบิ้งหางจังน้อย
เครื่องดำครับ
นะครับเอาบดดีอยู่เนาะ
ครับผมบด
เอาบดนะครับผม ให้เบิ้งถ่ายเบิ้งหางนะครับเอาลูก CY
ครับผม
69เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ลูก CY074 ครับ
CY074 นะครับผม
แม่เป็นลูกกระทบครับ
โอ้ตัวนี้สูง140บวกครับ
45 ครับบัตร
เกือบ 145นะครับ
ผมบัตรละ
เอาโบดดีนะครับตัวนี้
ครับผม
บ้านในตีเอฟเนาะตัวนี้
บอครับ
เอาตัวนี้ แม่สาวอายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับเอาเครื่องดำโบดเด้อพี่น้อง
ครับผม
นะครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
69ไอ้
69นะครับเอาตัวนี้ก็ราคา69 นะครับ
ครับผม ครับผม
เอามักแบบ ส่วนสูงนะมีส่วนสูงนะหรือมักแบบหนาล่ำแบบโตพุ่นนะครับราคาซ้ำกันพิจารณาเบิ้ง
ครับผมราคาสำคัญครับ
นะครับเอาตัวสุดท้ายครับ F1
ครับผม
นะครับโฟวิว
ครับ
06นะครับ ตัวนี้
ลูกที่ไหว้ครับ
ลูก CY 096เนาะ
แม่นครับ
นะครับส่งจดใบแล้วนะครับล่อใบ
แม่นครับ
F นะครับผมจักเดือนครับอายุตัวนี้
รอเอกสารครับ ตัวนี้15 เดือนครับ
15 เดือน
แม่นครับ
นะครับ15 เดือนอู้ลำยาวพี่น้องนะครับเบิ้งเครื่องดำบด นะครับ เอาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้75ครับ
75นะครับผมตัวนี้
แม่นครับ
75,000นะครับลูก CY 096นะครับ มันนี้ว่าเพิ่นหลายนะครับตัวนี้ยาวนะครับเบิ่งกันยาวๆเลยคลิปนี้นะครับโบดดี75ครับพี่น้องนะครับมักกะ
ยาวครับงวดตัวนี้ ครับผม
ติดต่อเพิ่นมาเบิ่งนะครับผมเอา นะครับมื้อนี้เบิดทุกตัวแล้วเบิดไปครับนี่
ยังแม่ลูกคมหนึ่งครับผม
เหลือแม่ลูกเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องหลายท่านว่าโอ้งัวสาวเลี้ยงโดนนะครับ น่านได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แม่ลูกนะครับผมคลอดลูกเห็นลูกแล้วนะครับผม เอาแบบแม่ลูกไปเลี้ยงก็ได้ มีคือกัน นะครับ อาหารอยู่นี่ หลักๆเป็นหญ้าหรือเป็นไดครับ
กากมันครับไอ้
กากมันหมักยีดเนาะ
แมนครับเปลือกล่าง
เอา เปลือกมันล่าง
แมนครับ
เปลือกมันล่าง นะครับอันนี้แม่ลูกลูกเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่นะครับลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกซีไว้ครับ
CY 096แม่เป็นงัวขาวโบด
แมนครับ ครับผม
ลูกที่2หรือ 3 ลูกที่3นะครับผมเอาเบิงลูกตัวที่3นะครับ
ตัวที่3ครับนี่
แม่สูงอยู่140ประมาณนี้เนาะ
ครับเปิด 40 บวกครับ
นะครับครับหลายไปเลยครับคู่นี่
เปิดไป72ไอ้
72,000นะครับเอาลูกตัว แม่นะครับ
ครับผม
72,000เบิ่งลูกเดี๋ยวเจ้ามือแล้วครับลูกอ่ะ
ในเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับผมเดือนกว่าๆเอานะครับผมกำลังลูกกินนมกับธรรมดาเนาะ
แมนถึงออกมา อื่นอาหารนิดหน่อยครับ แม่นครับผม
นะครับอัดอาหารจักหน่อย
แม่น
นะครับได้เลย นะครับตัวนี้ราคาห้องในคอกในฟาร์มหนาคอกต่อรองได้พี่น้อง
กต่อรองได้ครับ
นะครับมาหอดคอกหอดมองเราเว้ากันได้นะครับเว้าถือข้อรถกันได้นะครับผม
ครับผม ครับผม
เอาการขนส่งกับผู้บ่ฮู้ราคาขนส่ง กิโลเมตรละ15 บาทขาเดียวครับพี่น้อง นะครับเพิ่นก็จ้างรถไปส่งให้ได้นะครับหรือไผอยากติดต่อเราเองก็ได้นะครับอันนี้คู่แม่ลูกนะครับ
ว่าท่านเปิดแล้วครับคู่นี้
คู่นี้พันได้เปิดเนาะ
แมนครับผมลูกคู่ครับ
เอา ลูกผู้เนาะ
แมนครับ
ลูกพ่อใด
ซี่ไพ่ครับ
ลูกซีไว้นะครับลูกผู้พูดนะครับเดี๋ยวจังมือนะครับลูก
เดือนกลัวครับ
เดือนกว่าๆเนาะ
แมนครับ
สะดือบวม
แมนครับสะดือบวม
ลูกสะดือบวมต้องรักษากันพี่น้องนะครับผมเพิ่นว่าได้เปิดเนาะ
ครับ
เบิดแล้วเลยเนาะ
เบิดแล้วครับไอ้
เอาเบิดแล้วนะครับผมเอาพี่น้อง เอานะครับเบิ้งมาจนถ่ายคลิปนะครับบางอันก็อยากหูเบอร์หูหยังเบิ้งหลายโตนะครับถ่ายคลิปก็มาฟังกันเบอร์โทรกันแล้วก็มาเบิ้งทียูอยากมาเบิ้งหอดคอหอดหมองเพิ่นนะครับบ้านหยังก็ครับผม
บ้านวังมวยครับ
บ้านวังมวย
ตำบลวังสามัคคี
ตำบลวังสามัคคี
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาเส้น
ครับผม
ออกจากโพนทองสิขึ้นไปทางหนองพอกเนาะ
ครับผม
มาหอดบ้านว่างเง่าเลี้ยวขวาเข้ามาเนาะ
ครับผม
จักกิโลเข้ามาหอดคอกเลย
โลนึงครับ
กิโลหนึ่งนะครับจากแยกไฟแดงบ้านว่างเง่านะครับเลี้ยวขวาเข้ามาหมองปั๊มหมองป้อมตำรวจเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมเอาเบอร์โทรติดต่อไหนก็ครับผม
093
093
503
503
8578
8578 นะครับผมงัวออกจากคอกจากฟาร์มนี่รับประกันตำหนิให้เนาะ
ครับผม แม่นครับผม
นะครับบ่มีตำหนินะครับผมพูดจากันได้นะครับผมสบายใจได้เนาะมาฟาร์มนี่เฮาการันตีให้เลี้ยงเองกับมือเกียร์อาหารเองทุกมือทุกคาบนะครับผมบ่ได้จ้างผู้ใดนะครับเพิ่นว่า
แม่นครับ ครับ ครับ
เฮ็ดกับครอบครัวเพิ่นนี่แหละครับแต่ว่ามีหลายตัวอันสะสมงัวจังซี่เฮ็ดจังใดจังใดมีหลายปานนี้จักปีจังใดงัวหลายปานนี้เลี้ยงมา
ครับผม เลี้ยงมานี่ประมาณ8 ปีครับ
8 ปีจังมีงัวเกือบ30ตัวนะครับผมก็เป็นการเลี้ยงไปแบ่งหมุนเวียนเนาะ
ครับผม แม่น แบ่งหมุนเวียนแน่เก็บแน่ครับ
นะครับผม เอานะครับผมเพิ่นก็มีสูตรอาหารของเพิ่นผมเคยมาทายเทื่อนึงแล้วนะครับผมเปลือกมันล่างมักใส่หยังเนี้ยก็ใส่
แม่นครับ ใส่ยีสต์ครับรอบนี้
ใส่ยีสต์เนาะ
แม่นครับผม
รอบที่แล้วผมเห็นใส่เกลือ
แม่นใส่เกลือครับ
รอบนี้ปรับมาเป็นใส่ยีสต์นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับว่าสิปิดคลิปนะครับผม
ครับผม
หลายท่านว่าเอ๊ะงัวเพิ่นหลายปานนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดล่ะคือหญ้าคือพ่อนะครับอาหารคือพ่อนะครับผมหลายท่านก็มีคำถามถามมานะครับเอาก้อนสิปิดคลิปนะครับทีมท้ายไปจังน้อย
ครับ ครับ
นี่เราพี่น้องเต็มอยู่นี่นี่บ่แม่นขี้งัวเด้ครับอันนี้ก็คือ
กากมันครับเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับ
กากมัน เดี๋ยวเพิ่นแกะให้เบิ่งจักสอบหนึงนะครับ
แกะมันเลยครับ
โอ้อยากให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับจักกระสอบทั้งเบิดรอบนี้เฮ็ดไว้
อยู่นี่400 สอบครับ
400กระสอบกินประมาณจักเดือน
แม่น 2 เดือนครับ
2 เดือนงัว30ตัว
แม่นครับผม
เอา2 เดือนจักตันครับ
อยู่นี่10 ตันครับ
10 ตันนะสั่งมาถึงตันละจักบาท
มาส่งตันละ700ครับ
มาส่งตันละ700เนาะ
แม่นครับ
นะครับตันละ700รถเพิ่นมาส่งหอดคอกนะครับ
ครับผม
เอาขึ้นมาให้เบิ่งได้ นี่นะครับใส่ยีสต์นะครับนี่นะครับคลุกผสมสักวันจังใส่สอบเนาะ
ครับผม
เก็บได้หลายปานใดเก็บได้จักเดือน
แม่นครับ ประมาณ3 เดือนครับได้
เก็บได้3 เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับก็คือเฮาเฮ็ดจังมือจังเอาให้กินได้
2-3 มื้อกินได้แล้วครับ
2-3 มื้อกินได้เลยเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมเอานะครับผม ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเรื่องสูตรต่างๆนะครับผมโทรแวะเขามาถามมาเบิ่งได้นะครับฝากเบอร์จักรอบได้
จังแวะเขามาถามครับผม ครับผม
เบอร์โทร
093
093
503
503
8578
8578 นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณได้หลายครับผมมื้อนี้โฟวิวฟาร์มนะครับผมงัวดีๆนะครับผมพันธุกรรมดีให้พี่น้องได้แบ่งไปอยู่นี่ผสมหลอดทุกตัวเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเอารายละเอียดต่างๆมาพูดมาคุยกันได้หอดคอหอดฟาร์มสำหรับคลิปนี้จากราบสำนีครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ งัวได้หลายครับดีครับ